ด้ายถักเบอร์20แล้วก็เข็ม 1.5 มิลนะคะ ทำห่วงด้วยโซ่10ค่ะ 1 2 3 5 6 7 8 9 10เก็บค่ะ จุดนี้นะคะ ดึงค่ะ เสร็จแล้วเราทำ1,200 ครั้ง30หลักค่ะเริ่มต้นด้วยโซ่4และ29หลักของ1,200ครั้ง 1 2 3 4 1 2นี่นะคะ เก็บไปได้ด้วยนะคะ 1 2แบบนี้นะคะทำให้ครบ30หลักนะคะ ทบทวน1,001ครั้งครบ30หลักนะคะก็ปิดค่ะปิดทำ C ปิดได้เลยนะคะในจุดที่4ค่ะ1 2 3 4แล้วก็ โซ่1ครั้งค่ะเราจะทำโซ่8สลับคอทอ1เราจะทำโซ่8สลับคอทอ1ให้ครบตรงนี้นะคะตรงนี้เว้นไป4ช่วงค่ะ1และ2 3 4 5 6 7 8 8โซ่นะคะข้างล่างนับ4ค่ะ1 2 3 4แต่แทงลงในหลักที่5ค่ะทำคอทอ1นะคะแบบนี้แล้วโซ่8ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4ลงหลักที่5ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบ ทั้งแถวนะจะได้ตรงนี้6หลักค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ครบ6ช่วงนะคะ ก็ปิด C ที่จุดเริ่มต้นค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนห่วงมาที่จุดนี้ค่ะ จุดของแนวต่อไปเลื่อนห่วงมาให้ชิดมุมเลยนะคะ ชิดมุมแล้วก็โซ่ค่ะ โซ่ปิดไว้ก่อนนะคะแถวที่2เนี่ยเป็นฐานกลีบนะคะต่อไปเนี่ยจะทำกลีบนะเป็นแถวที่3นะจะเริ่มต้นข้างกลีบก่อนนะคะด้วยคอทอ2ค่ะ1 2และกลีบนะคะเริ่มจากโซ่8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วทำตัวกลีบนะด้วย7หลักนะคะแต่ละหลักนะเป็น 1,500 ครั้งค่ะ 1,500 1 2 3 4 5ก็จะได้แบบนี้นะแล้วก็ลงในจุดนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้ง2ห่วงค่ะครั้งละ2ห่วงนะคะ2 3 4 5 6ก็ได้หลักที่1นะคะ1,500 ครั้งหลักที่1ทำอีก6หลักค่ะแบบนี้นะคะ อันนี้2 4 6 6หลักละ เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะในหลักที่7นะ พัน5ครั้งนะคะ1เอานิ้วประคองไว้นะคะ1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะ แล้วลงนะคะแบบนี้นะ พันกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ทิ้งเข้า2ค่ะ2ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5และครั้งที่6ค่ะก็จะจบแบบนี้แต่นี้พอครบ7ละ อันนี้หลักเริ่มต้นนะคะเป็นโซ่8แล้วก็พัน1ครั้ง7หลัก2 4 6 7ด้านนี้จะทำโซ่8ค่ะ1 2 5 6 7แล้วก็คอทอค่ะลงจุดนี้นะคะ คอทอ2ค่ะ คอทอ1คอทอ2เป็นอันว่าเสร็จกลีบที่1นะคะทำให้ครบนะคะอันนี้1กลีบแล้วจะมีทั้งหมด6กลีบค่ะ
พอจะ